สวัสดีครับผม สวัสดีเจ๊เหงียนครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีเอฟซีแฟนช่องครับ สวัสดีเจ๊เหงียนครับผม เอา มื้อนี้เฮามาตามแนวทางเพิ่นพี่น้องเนาะ คำนวณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 มกราคมครับผมเนาะ สำหรับเจ๊เหงียน เพิ่งเฮ็ดแล้วหมาดๆ ว่าติเจ๊ สดๆ ฮ้อนๆ ได้ติอันนี้ เฮ้
เพิ่งปรับ
เฮ้ ปรับหยัง ปรับสูตรบ่
แบบคำนวณแล้วก็เอามาเป็นตัวตัดออกนะจ๊ะ
โอ้ คิดค้นว่าเถาะ
จ้ะ
คิดค้นใหม่พี่น้อง สูตรใหม่ สูตรอันนั้นพี่น้อง รวมทั้งเลขฝันด้วยพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นอาจจะฝันแม่นแน่เนาะ ก็เลขคำนวณแน่ด้วย ใครที่ติดตามเจ๊เหงียนครับผม ส่วนมากฟันล่างออกล่างพี่น้อง ฟันบนออกบน เอา งวดวันที่ 2 นี่เป็นจังไดเจ๊
ที่ 2 วิ่งล่าง 2 คือเก่าจ้ะ
ว้าย ล่าง 2 ว่าหันกับ 2 แม่นบ่
จ้ะ
ว่าหันกับ 2 พี่น้อง มี 52 เกือบแม่น 12 ล่างวิ่ง 2
คู่ 72 กับ 82 จ้ะ ให้สองคู่
ให้สองคู่ 22 เด้อเจ๊ บ่มาบ่ 72 82 คือว่าหันกับ 15 กับ 25 พี่น้อง 12 บ่จับให้ได้ล่างก็ได้ 72 82
จ้ะ
สำหรับล่างได้อพี่น้องเด้อ สองหาง
จ้ะ สองหาง
ใครอยากวิ่งวิ่ง 2 ได้เลยพี่น้องเนาะ สำหรับล่าง เน้นล่าง ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาแฮงอยู่เด้อ เลขตัวนี้มาแฮงอยู่เด้อ 72
บนมัน สาม
อ่ะ
544
แล้วก็เจ๊
544
ไม่ <laughs> สามตัวบน
จ้ะ 544แล้วก็ 594
544 594พี่น้อง
แล้วก็ 861หางที่สาม
ตัวที่สาม 861
จ้ะ
861
ผู้ใดเสี่ยงเป็นก็ให้เขาเจ้าไปเสี่ยง
โอ้ผู้ใดว่ากับของเสียงแม่นว่าสิเจ๊
จ้ะ
โอ
ปล่อย้สามหางเท่านั้นละจ้ะ
สำหรับสองตัวให้ตัดเอาบ่เจ๊
สองตัวบนให้ ตัดเอาในสามสุดนั่นละจ้ะ
เจ๊มีมักพิเศษบ่
มักพิเศษก็คือ 72 72กับ 861จ้ะ
โอ้ ส่วนตัวสองตัวพี่น้องล่างด้วยพี่น้องคนมัก 72ครับ แล้วก็ 861ตัดได้ก็คือ 81 61 68มาเจ๊
จ้ะ
กันแม่นอันนั้นเนาะ พวกนั้นเป็นตัวกันตัวรองเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
อันความฝันเป็นไงฝันเป็นไงเป็นตะหอดได้ใจบ่ ฝันว่าจังไดอย่าดิว่า FC เพิ่นฟังนั่นเป็นหยัง ฮะ
มันก็ บ่ทันอันนี้ปานใดมันจ้ะ
เจ้ มันสิออกใส่ปีใหม่เด้เจ๊อีกบ่กี่มื้อเด้
พองวดบางหันกับฝัน งวดบางหันกับฝันอันนี้อยู่แต่ว่า ก็บ่อยากให้มันเป็นจริงเนาะ
เอามันเป็นอะไรที่ว่าซั่น ฮะ
ฝันว่าเฮียนญาติก็เจ้าจัดงานบัดนี้ คันถ้าแม่น ออกตัวนั้นอีหลีนะมันก็ เขาเจ้าก็สิบ่รอดนะ
โอ้เป็นงานเจ้
จ้ะอันนี้ ก็กับเข้าโรงพยาบาลอีหลี
โอ้แล้วก็ป่วยอีหลี
จ้ะแล้วป่วยเมื่อคืนที่ฝันแล้วพอดี
อ๋อปะโทฝันเกี่ยวไผบ่ได้ตัวนี้ ฮะ
บัดนี้เลขมันก็เลยออกเคลื่อนไปก็ถือว่านี่อยู่เพราะว่า คันถ้าออกตามที่ฝันนั่นมันก็
เออ ก็ถือว่าแม่นเลยแม่นบ่
<laughs>
ก็สิมีการสูญเสียสิบ่เจ๊
จ้ะ เพราะว่า
โอ้
ทำนายฝันก็บอกว่า
เอา มันฝัน
ทุกขลาภเนาะ
มันฝันบ่ดีติ
จ้ะ
โอ้
ฝันว่าเฮือนญาติจัดงาน แต่ว่ามันก็ของเกี่ยวกันกับสามหลัง
ฮะ
มันอยู่เฮือนข้างๆ สามหลัง เขาเจ้าจัดงาน แต่ว่าบัดเอาบ้านเลขที่เพิ่นมาหั่น บ้านเลขที่เพิ่นมีแปด หลังหนึ่ง 85/1 อีกหลังหนึ่ง 50 อีกหลังหนึ่ง 44 สามหลัง
โอ้
บัดนี้ครับ คันถ้ามันออก คันถ้ามันออกตรงกับไอ้บ้านเลขที่เพิ่นอีหลีนะ มันก็ นี่เนาะ
เออ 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 เอา มันเป็น
ก็เลยบ่อยากให้มันออกทางนี้
<laughs> เออ โอ้ เอา พี่น้อง เพิ่นถือเคล็ดความฝันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวผู้ใดนี่มักจะมีปัญหาตลอด เอา แต่ว่างวดนี้ก็เลขฝันยังบ่ทันอยากเอ่ยปากเต้ๆ
จ้ะ
แต่ว่าก็ได้มาแล้วละเนาะ ต้องมีเกินๆ อยู่ละ ในความฝัน เลขคำนวณ เลขความฝันนี่ก็ได้เนาะ เกี่ยวข้องกันอยู่
จ้ะ
แต่ที่แน่ๆ สามตัวเม็ดเดียว ที่มักส่วนตัว
มักคือ 816 861
861 พี่น้อง ตัดเอาเด้อ สำหรับสองตัวล่าง 72
72 ส่วนคันถ้าเอาแต่ 72 มันออก 82 ก็สิเสียใจ
กันไว้เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเลขเพิ่นหน่อยๆ นึงดอกพี่น้อง เลขหน่อยชุดเนาะ แต่ว่าฟันล่างนี่ส่วนมากอยากกันนั่นอยู่นี่พี่น้องเนาะ มันอยากมาทางล่างหลายอยู่ เลขมีที่ไปที่มาแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าจับคู่ลงให้เนาะ ฝากตอนเอฟซีสุขุสุคน คันมันฝันจังไดโค้งสุดท้ายก็อย่าลืมโทรหาเด้อเจ๊เด้อ
จ้า จ้า
เดือดมา เดี๋ยวจะติดต่อครับผมเนาะ สำหรับถ้าฝัน เพราะว่าเลขฝันมันจะแม่นมากพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่เพิ่นฝันแม่น ถ้ามาเกี่ยวข้องกันก็จะให้เอฟซีทุ่มตัว โชคดีปีใหม่ตัวเนาะ
จ้ะ
เอาก็หาไว้ไปละเจ๊ หาไว้ไป เหมาไปลอตเตอรี่เหมาไป
บ่ทันเหมาล่ะจ้ะ เพราะว่า
ฮะ ว่ามันสิหมดก่อนเด้ โอ้ เอา ขอบคุณเจ๊หลายครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
เอา ตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม เอา ฝากต้อนเอฟซีสุขุสุขคนครับผม สำหรับแนวทางเจ๊เหียน เซียนล่างครับ เนาะ นี่แหละพี่น้อง มักกะจัดเลยพี่น้องเด้อ ขัดกะผ่านครับผม เพิ่นฟันล่างมาหันเพิ่นกะฟัน 15 25 จับให้แค่นั้นพี่น้อง แต่ว่า 12 บ่จับให้ อันนี้ก็ 72 82 22 ก็เอาไว้จักหน่อยเด้อ สำหรับไผที่เลขล่างครับ จับลอตเตอรี่ไว้ มักส่วนตัวก็ 861 ครับ เนาะ ของเจ๊เหงียนครับผม สำหรับคลิปนี้โชคหมานครับผม